นี้เรามาอยู่ในเกมอะไรไม่รู้นะ อ่านกันเองนะครับ นี่ เป็นเกมมือถือนะครับทุกคน แต่ผมเล่นในแท็บเล็ต แท็บเล็ตก็คือ iPad นะครับ ใครไม่รู้จักก็บอกไว้ เอาเป็นโหมดอะไรดี นี่คือโหมดที่เราสร้างไว้ประมาณหนึ่งแล้วนะ หรือว่าเอาแมปใหม่ เอาโลกใหม่ ถ้าอยากเอาแบบนี้ไม่สิ้นสุดนะ จะเป็นโลกปกตินี่ ถ้าราบเรียบก็จะเป็นพื้นเรียบๆ แต่ไม่ได้เรียบเหมือนไมน์คราฟต์อันนั้นนะ จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะมีต้นไม้อะไรด้วยอะแต่ว่าไม่ได้ต้นไม้ใหญ่เป็นเหมือนใบหญ้านั่นแหละ โอเค อยากเอาโหมดเอาชีวิตรอดหรือว่าโหมดสร้างสรรค์ เอาโหมดสร้างสรรค์แล้วกัน อุ้ย เอ้า เล่นโหมดนี้ก่อนได้ โอ้ อันนั้นบ้านแม่มดแล้วเปล่า เกมนี้คือบินได้ นี่ เป็นแบบนี้เขาบินได้เพราะว่าเราใช้โหมด บ้านแม่มดเหรอ เฮ้ย บ้านแม่มด แม่มดครับ ผมอยากมาซื้อยาให้คน แม่มด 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 ผ่านไป50 ปี แม่มดก็ยังไม่สนใจหรอกไปแล้ว เราว่าวันนี้สร้างด่านออบบี้ ด่านออบบี้4นะทุกคน ออบบี้4เราจะเอา เราขอเลือกสีนี้ก่อนเฮ้ยสีส้มนี้ไปแล้ว เอาสีส้มแบบนี้ เราต้องเอาสีชมพูด้วยไง สีเขียวแล้วก็สีม่วงแล้วก็สีอะไรดี สีเหลืองไงสีเหลือง โอเคเสร็จแล้วทุกคน สร้างตรงไหนดี รูปบนนู้นนะ เพราะมันดูสูงอะพอได้อยู่ แต่ว่าพื้นที่ราบเรียบอะทุกคน มันจะแบบ ท้องฟ้าสูงสามารถลอยได้ไง เนี่ย นี่ไง ตรงนี้นะ เราจะเอาสีเหลืองเลยเป็นสีแรกนะ แล้วก็จะสลับกับสีส้ม แล้วก็ เราสร้างเองเล่นเองนะทุกคน นี่ทำเป็น สะพานตัดขาดด้วย นี่ไง เฮ้ยไม่ใช่ อย่างนี้ใช่ไหม นี่ สะพานเหมือนแบบตัดขาดเนาะ <coughs> ต่อไป <coughs> แป๊บนึงนะทุกคน <coughs> เมื่อกี้ไอนิดนึง อันนี้จะเป็นสีแดง อุ๊ย นี่ไง ไหนลองดิ ว่าครึ่งหนึ่งได้เลยอะ เดี๋ยวตรงนี้ จุดที่เราจะเป็นทางลง เอาเป็นตรงไหน ตรงด้านล่างนั้นดีกว่าทุกคนเห็นไหม ไม่ใช่ ด้านล่างนั้น ว่าอย่าบอกนะว่าตรงนี้ อุ๊ย เอ้า เพลอล็อก โอเค ลองก่อน ว้า ว้าย อ๋อ ได้ ต่อไปเราจะทำเป็นสีเขียวนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมา ทำรูบิกยักษ์กัน จะให้เป็น3 คูณ 3หรือว่า2 คูณ 2 1 คูณ 1อะไรก็ว่ามา เดี๋ยวเราทำได้หมด อันนี้ก็จะเป็นสีชมพู แล้วก็จะมีสีขาวตรงนี้ นี่ เป็นบันไดลงมา นี่ เราก็จะ สร้างไม่เท่ากันนะทุกคน นี่ จะสร้างแบบนั่นนิดนึง กวนนิดนึงนะ นี่ประมาณนี้ไหม ได้เนาะ ได้ นี่ใกล้ถึงจุดมุ่งหมาย หรือว่าจะไปตรงบ้านแม่มดเลย ตรงบ้านแม่มดก็ได้นะ บ้านแม่มดมันไกล เอาสีนี้มันยังไม่ได้ใช้เลย นี่ไหนลองอันนี้สิ นี่ กระโดดลงมาตึ๊บนี่ได้ แล้วก็ตรงนี้ จะทำเป็นทางปิดดีกว่า ว้าว เดี๋ยวเลย นี่เราก็จะให้กระโดดมาตรงนี้ นี่กระโดดมาตรงนี้นะ นี่ ตรงนี้จะทำแบบงงๆ เดอๆๆหน่อย นี่ ประมาณนี้ นี่ ตรงนี้ใส่เป็นสีชมพูอีกเพราะว่า เดี๋ยวน้อยเกินไป เดี๋ยวเราทำแบบนี้ด้วย เพราะว่าแบบนี้ถ้าเราสร้าง เราสามารถให้คนอื่นเล่นได้ด้วยนะ คือตรงนี้เราต้องปิดเพราะว่า เดี๋ยวมันมี ไอ้นั่นพวกชอบไอ้นั่น มาแอบดู อุ๊ยอะ อุ๊ยอะ ลบไปลบไป มันก็เห็นนะดิ ใช่ไหม ไม่ต้องปิดเลย หลังคา นี่เดี๋ยวคลิปหน้า มาสร้างต่อนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ใครอยากดูสร้างอะไรอีกก็คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสร้างนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย